ปึ๊บ น้อยเฉดสีอ๋อ งานผิวสวยมากค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเนี่ยอ่ะเธอดูตรงหน้าผากฉันถ้าเป็นในเรื่องของการกันน้ำอันนี้เรารู้สึกว่าทำได้ดีนะคะ เพราะว่าร้องไห้แล้วไม่เป็นคราบน้ำตา Finally 3CE ได้ทำการออกคุชชั่นมาแล้วนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยชื่อว่า 3CE Fitting Mesh Cover Cushion เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจด้านในเธอ คือเป็นแบบสวยมาก นี่ ดูดีดูแพงมากเลยเธอ ซึ่งราคาก็แบบ <laughs> ก็สูงอยู่นะคะอ่ะเราตามมาเป็นสี W05 สีที่เข้มที่สุด ซึ่งพูดเลยว่า กลัวหน้าลอยเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ดูสวอตสีอะส่วนใหญ่คนที่เขาสวอตคนที่รีวิวหรือว่าไลฟ์ขายเขาก็จะเป็นคนที่ผิวขาวแล้วพอปาดเอ้ยมันก็ดูเข้ม แต่ว่าถ้ามาเจอคนที่ผิวประมาณแน็กเนี่ย มันจะเข้มพอไหมมันจะเหลืองหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะคะ ก็ไปลุ้นพร้อมกัน มาดูด้านในกันนะคะผม โอ๊ยแต่พับแอบแน่น <laughs> 3 นิ้วเบียด ปึ๊บ นี่ของเขาจะเป็นแบบว่า feel ตาข่ายเนาะ oh my god ดูจากตาจริงแล้ว ก็น่าจะสว่างอยู่สว่างหลังมือสิ โอ้ แต่เนื้อคือเบามากเธอ เพียงแค่แบบว่ามันอาจจะยังไม่ได้โทนเหลืองแบบที่แน็กชอบ เพราะเหมือนมันเซ็ตตัวไปแล้วมันแอบติดอมชมพูนิดนึง เดี๋ยวต้องแบบมาลองกันจริงๆที่หน้าว่ามันจะยังไง แต่ว่ามาเมาส์ถึงคำเคลมก่อน ส่วนคำเคลมของตัวนี้คือพูดเลยว่ายาวมาก ถ้าใครอยากอ่านแบบเต็มๆก็ไปหาดูกันได้ ส่วนอันนี้นะจะสรุปมาให้แบบสั้นๆนะคะ นั่นก็คือจะเป็นคุชชั่นที่ให้ Finish Soft Matte นะ บิวการปกปิดได้ติดทนยาวนาน 24 ชั่วโมงค่ะ เนื้อสัมผัสบางเบา ให้การบำรุงของสกินแคร์ถึง 76% มีค่ากันแดด SPF 40 PA 3 บวกจ้า อ่ะ ก็เดี๋ยวมาลงจริงๆที่หน้ากันเลยดีกว่าโอ้ยแต่พอมันเป็นแบบ feel ตาข่ายแล้วเนื้อเนียนดีมากอะ เอาแล้วนะ ดูให้ดูสีตอนที่ลงไปใหม่ๆ จะประมาณนี้ แล้วเราก็เกลี่ยๆ <laughs> เธอสีอาจจะยัง แต่เรื่องความเนียนความแนบผิวอันนี้ให้นะเธอคือมันเนียนมากเลยอะแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วย กลิ่นเขาจะเป็น feel แบบแป้งๆหน่อยอะ อ่ะหน้าผากนี้จะเห็นชัดนิดนึง เพราะว่าหน้าผากแน็กจะเข้มกว่าจุดอื่นของหน้า แบ่งฝั่งนะคะ ส่วนการปกปิดที่เขาบอกว่าบิวได้ ดูตรงนี้ดูตรงนี้ โอ้ เฮ้ยก็ปกปิดนะเธอการปกปิดเบื้องต้นขอให้มีเดียมก่อนนะตอนนี้คือปกปิดละ แต่ว่า ก็มันยังไม่ได้ถึง full 100% นะ ส่วนเฉดสี ตะลึงอยู่นะคะ ส่วนงานผิว โอเค เป็น soft matte เนาะตามชื่อเขา มันก็อาจจะดูแบบวาวๆอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับความ dewy ไปเลยของ cushion เกาหลีทั่วไปอันนี้ไม่แบบไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นนะคะ เนี่ยจับเนื้อสัมผัสเบาสบาย ไม่เฉอะแฉะนะคะแต่ว่าให้เอฟเฟกต์การเล่นแสงแล้วเธอดู tap ใช่ปะ ตัวเนื้อ cushion มันเต็มแผ่นพับไปเลยอะซึ่งเขาจะไม่มีที่เกลี่ยตรงนี้นะเพราะว่ามันเหมือน มันเนียนมาให้แล้วตั้งแต่พับ มาอีกฝั่งหนึ่ง น้อยเฉดสีอ๋อแล้วอันนี้ฉันซื้อเองเธอก็จ่ายไปแล้วราคามันก็แบบ ไม่ใช่ละอันละ100 200แต่จริงๆนะก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วแหละเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์เกาหลีอะเนาะคือถ้าเป็นแบรนด์ไทยอะเราจะยิ่งกว่านี้อีกนะว่าโอ้ยเธอทำไมทำออกมาสีแบบเข้มไม่จริงออกมาตั้งหลายเบอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็แบรนด์เกาหลีอะเธอแต่ถ้าคุณพี่อยากจะ global ตีตลาดตะวันออกเฉียงใต้มากกว่านี้ก็ <laughs> นะเพิ่มอีกสักหน่อยไหมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ค้านสายตาเลยนะนั่นก็คืองานผิวสวยมากค่ะให้ดูกันใกล้ๆเนี่ยเธอดูตรงหน้าผากฉันเธอดูความเนียนความแนบการเล่นแสงเอยใดนะคะ งานผิวสวยจริงอ่ะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จก่อนโอเคค่ะก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าทำผมไม่ทันจ้าพอดีแบบจองรอบหนังไว้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ทันรอบนะคะวันนี้เราจะไปดูดาบพิฆาตอสูรอ่ะให้ดู finish ผิวกัน ประมาณนี้จ้ะ ถึงแล้ว ดูเสร็จแล้วค่ะ รอยขาแว่น รอยน้ำตา มัน สภาพตอนนี้คืออะไรอ่ะ ร้องไห้ฉ่ำมากเธอ โอเคขึ้นไหมโอเคขึ้นเนาะ เกลี่ยดูละ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะรีบอัปเดตด่วนเลยพอดีว่ามันเลยมาเป็นชั่วโมงที่4แล้ว ความมัน รีบซับเลยจ้ะ ความมันที่ได้นะคะกับ4ชั่วโมงแรกกลับมาบ้านมากินมาม่าค่ะ ระหว่างกินฉันขอเมาเลยดาบพิฆาตอสูรแต่ไม่มี spoil นะไม่ต้องห่วงใครที่แบบว่าจะกลัว spoil อะไรเงี้ยอย่างแรกเลยนะงานภาพโคตรสวยสวยมาก แล้ว กิยูหล่อไม่ไหว แล้วเขาอะ อากาศะก็หล่อแต่ขอชมสิ่งหนึ่งเลยนะ อันนี้ชอบมาก เพลงประกอบ เวลาอากาศะโผล่มาปุ๊บ เพลงมันจะมีความแบบ แต่เนี่ยมีเสียงกีตาร์มีความร็อกร็อกแล้วเพลงดีมาก เพลงของอากาศะคือเลิศคือมันเลิศตั้งแต่แบบภาคแรกแล้วอะ Mugen Train อะประมาณนี้ใครที่แบบว่า ชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่พลาดอยู่แล้วที่จะต้องไปดู อย่ารอเข้าแอปเข้าอะไรไปดูในโรงเลยเธอ เชื่อฉัน มันเลิศ
มาจ้ะ ตอนนี้คือท้ายวันแล้วเรียบร้อยผ่านมาแล้ว 6 ชั่วโมง ในแง่ของการคุมความมันนี่ว่าอาจจะยังหรือเปล่า เพราะว่าก็เงานะคะ แล้วก็ในเรื่องความติดทนอันนี้เรายังเฉยๆกลางๆ เพราะว่ามันก็มีหลุดนะแบบว่าอ่ะอันนี้มันก็เห็นรอยสิวชัดขึ้น ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีแอบแบบ มันดูแห้งๆตรงรอบขอบปากเนี่ยด้วยแหละ แต่ว่าผิวเนี่ยช่วงนี้มันก็แห้งจริงๆนะคะ ใครที่ผิวแห้งอาจจะ ต้องระวังนิดนึงไหมอาจจะเป็นคราบได้หรือเปล่านะ ส่วนข้างจมูกอันนี้เฉยๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะหลุดเป็นรอยค่ะแว่นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นนะคะแนก็จะใช้นิ้วกดเกลี่ยนะคะ พอเกลี่ยไปแล้วก็โอเค ไม่ได้แย่อะไรนะ และตัวนี้กันน้ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดิฉันร้องไห้ช่ำไงเธอ ร้องแบบร้องเยอะมากไม่ได้พูดเล่นแนเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากกับการดูหนังดูการ์ตูนดูอะไรแบบเนี้ยจะร้องไห้ง่ายนะคะ แล้วก็ ไม่อยากจะโชว์ทิชชู่เลยแต่แบบสภาพมันน่าเกลียด แต่ก็ต้องโชว์ว่าเฮ้ยเนี่ยมันหลุดออกมาแบบเนี้ยทุกคน เวลาที่เราร้องไห้นะอยู่เนี่ยโอ้ก็โปะอย่างนี้เลยโปะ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 อย่างนี้เลยนะคะก็เนี่ยหลุดออกมานะ แต่เป็นการหลุดที่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้แบบน่าเกลียดอะอย่างบางตัวสมมติว่าถ้ามันไม่กันน้ำเลยอะสมมติว่าเราร้องไห้ใช่ปะเคยเป็นปะมันไหลลงมาใช่ไหมแล้วพอเช็ดปุ๊บเป็นรอยน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นรอยน้ำตานะคะโอเคถือว่ากันน้ำได้ใครที่ใช้ cushion ตัวนี้ก็คือสามารถร้องไห้ได้นะโอเคค่ะก็ถึงเวลาของการสรุปแล้วนะกับ cushion 3CE อย่างแรกแพ็กเกจไม่ค้านสายตาเห็นเหมือนกันว่าสวยใช่หรือไม่ดูดีมากเธอแล้วก็มีความแบบดีไซน์กิ๊บเก๋จะมาเป็นตลับกลมๆไม่ขอตัดนิดหน่อยก็ไม่รู้กันว่าทำทำไมแต่ว่าเฮ้ยมันก็เก๋ดีนะคะส่วนพับอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความแน่นนิดนึงนะคะแต่ว่าเรียบเนียนนะเกลี่ย cushion ได้ง่ายแล้วก็ไม่กินเนื้อ cushion เท่าไหร่นะคะส่วนในเรื่องของงานผิวอันนี้ยกให้เลยว่างานผิวเขาสวยจริงมีความเนียนความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่หนักเลยคือเนื้อบางเบามากนะคะแล้วก็บิ้วการปกปิดได้ตั้งแต่แบบ light to medium อาจจะบวก medium ขึ้นมาหน่อยแต่นะยังไม่ให้ถึงขั้น full coverage นะแล้วก็ในส่วนของเฉดสีเป็นที่แบบว่าเห็นกันนะคะน่าจะเห็นอยู่ปะ สีหน้ากับสีคอสีตัวเฮ้ย มันไม่ No นี่คือสีที่เข้มที่สุดของเขาแล้วยังอ่ะ 3CE คือเขาออกเฉดมาเยอะมากแต่ว่ามันยังไม่กว้างพอพี่ คือสำหรับคนที่ผิวประมาณแน็กขอแบบอะถ้าความเข้มประมาณนี้ขอเพิ่มความเหลืองให้อีกหน่อยได้ไหมนี่ W แล้วแต่ขอแบบ W W เลยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครที่ผิวประมาณแน็กนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดโทนเหลืองก็อาจจะใช้ตัวนี้ได้นะคะ ในส่วนของการคุมความมันที่ตอนแรกคิดว่าเอ้ย น่าจะไม่ค่อยคุมแต่ว่าไม่แย่นะอาจจะไม่ได้แบบดีว้าวอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้นะว่าไม่แย่กลางๆนะคะ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ แต่ทีเนี้ยก็ต้องทดไว้นิดนึงว่า นี่ไงสิ่งนี้ตอนที่แน็กซับน้ำตานะ มันก็อาจจะแบบแอบซับความมันไปด้วยหน่อยหนึ่งไหมหรือเปล่าของจริงมันอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะถึง2แผ่นนะ เอาเป็นว่ากลางๆแล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องความติดทนกลางๆเช่นเดียวกันให้ระดับ everyday คือมันไม่ได้แบบทนแบบบุกน้ำลุยไฟหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เนี่ยหลุดนะคะ นั่นนู่นนี่ตามจุดต่างๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการกันน้ำอันนี้เรารู้สึกว่าทำได้ดีนะคะ เพราะว่าร้องไห้แล้วไม่เป็นคราบน้ำตา ฉะนั้นสรุปโดยรวมสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เดาไม่ยากป่ะเธอ ไม่ใช้ต่อค่ะ ส่งต่อดีไหมอ่ะ คืออยากส่งต่อนะ แต่ว่าจะเก็บไว้รีวิวเทียบกับตัวอื่นดีไหมหรือยังไง แต่ว่าก็คงจะไม่ได้หยิบใช้แบบจริงจังในการแบบว่าไปข้างนอกหรืออะไรใดๆ เพราะว่าเฉดสีมันไม่ได้นะคะก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวไม่ได้เข้มเท่าแน็ก ไม่ได้ออกโทนเหลืองมากเนี่ย ก็ไปลองดูเนาะ เพราะว่างานผิวเขาสวยจริงนะคะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันค่ะ ถ้าชอบแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรอย่างงี้ก็ ฝากกดไลค์ใจกันนะ ปุ่มตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มแดงๆ subscribe นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยเลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้แน็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็สุดท้ายนี้อีกนิดนึง ดาบพิฆาตอสูรอะใครยังไม่ได้ดูบ้างสำหรับใครที่เคยดูอนิเมะอยู่แล้ว แล้วก็เอ้ยลังเลว่าจะไปดู movie ในโรงเลยดีไหม หรือว่าจะรอเข้าแพลตฟอร์มต่างๆ ไปดูในโรงเธอเชื่อฉันว่ามันดีมาก มันแบบมันตื่นตาตื่นใจ มันแบบเสียง sound เอยได้ภาพมันแบบบึ้มมันดี ส่วนใครที่ไม่เคยดูมาก่อนนะคะ ไม่รู้จัก เอ้ยทำไมมันดังอะไรเงี้ย ลองเข้าสักแพลตฟอร์มหนึ่ง Netflix ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปดูสัก3ตอนแรกคุณพี่ ลองดูถ้า3ตอนแรกต่อไม่ติดไม่ใช่ทางอ่ะก็ไม่ต้องดูต่อเพราะว่าตอนนึงมันก็ไม่กี่นาทีก็อยากให้เราเปิดใจดูนะคะ จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันทำไมคนเขาฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมมันดังนะคะ ก็ ฝากนิดนึงนะคะเพราะว่าเอ้ยเพิ่งดูมาแล้วมันแบบมันตื้นตันมันอยากหาคนเมาส์นะคะ ก็ถ้าใครที่ดูแล้วก็ มาคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้นะ